สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับช่วงที่เกิดภัยพิบัติโลกนะคะ ว่าจะอยู่กันอย่างไรพอดีมีแฟนคลับถามมาเนาะทั้งหมดมี 12 ข้อ ก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวแม่หมอจะมาอ่านและตอบให้ฟังเนาะบอกว่า ข้อ1อ่ะผลกระทบนิวเคลียร์ที่ต้องหลบใต้ดินเนี่ยต้องใช้ชีวิตใต้ดินเป็นระยะเวลาประมาณกี่วันกี่เดือนหรือถึงปีไหมคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แม่หมอเห็นนะก็คือมันเกิด นิวเคลียร์แหละเห็น2ลูกเต็มๆอะค่ะ ฟ้ามันก็มืดสนิทไปทั้งหมด ฝนที่มันเทกระหน่ำ7วัน7คืนน่ะใช่เพราะว่าล้างสารกัมมันตรังสีผู้คนน่ะโดนสารกัมมันตรังสีชนิดที่ว่า มันน่า ทุกขเวทนามากอะ คือบ้างก็แบบ เนื้อตัวมีแต่ผุพองอ่ะมีแต่หนองมีแต่เลือดแม่น้ำเนี่ยสายแม่น้ำเป็นทั้งเลือดมีแต่เลือดมีแต่ผู้คนโอดโอยร้องกันเพราะว่าบ้างก็แขนขาขาดกระเด็นไป คนละทิศคนละทางอ่ะ แล้ว คนที่เตรียมตัวทันน่ะก็หลบอยู่ในห้องใต้ดิน บางส่วนก็อยู่ในถ้ำ ในป่าในเขาที่เป็นถ้ำนะคะแล้วก็มีแฟนคลับของแม่หมอบางส่วนเนี่ยเขาก็เตรียมสถานที่ที่เป็นถ้ำเอาไว้สำหรับชุมชนของเขา สำหรับคนกลุ่มของแต่ละกลุ่มอยู่แล้วคุณก็ลองไปเสิร์ชไปหาดูนะคะเผื่อจะไปเข้ากลุ่มกับเขาวันข้างหน้านะถ้าเกิดไม่รู้จะไปหลบภัยที่ไหนถามว่าหลบในห้องใต้ดินนานไหมนานค่ะเป็นระยะเวลานานพอสมควรกว่าที่สารกัมมันตรังสีมันจะหมดกว่าที่แสงแดดมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ยังมีแสงอาทิตย์เทียมนะที่เข้ามาช่วยให้ ในการสร้างพลังงานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะกว่าที่พระอาทิตย์จริงๆ จะขึ้นมาเนี่ยนานพอสมควรนะคะด้วยเมฆที่มันถูกปกคลุมไปด้วย ไปด้วยระเบิดนิวเคลียร์ไปด้วยฝุ่นละอองนะคะจนฟ้ามันมืดสนิท ออกมาก็เห็นแต่คนตายอ่ะมีแต่กลิ่นซากศพ เต็มไปหมด กับคนที่โดนสารกัมมันตรังสีที่สภาพคือมันดูไม่ได้เลยน่าทุกขเวทนามากๆอันนี้คือหมายถึงภัยพิบัติโลกนะคะที่จะเกิด ถามว่า อีกนานไหมจะเกิดแม่หมอว่าถ้าคนอายุเท่าแม่หมอเนี่ยอายุ50ปีเท่าแม่หมอเนี่ยคุณได้เห็นแล้วค่ะไม่ต้องห่วงนะยังไงก็ได้เจอแหละ ช่วงข้อที่2ช่วงหลบภัยนิวเคลียร์ใต้ดินหิมะตกไหมคะ ในช่วงที่ฟ้ามืด7วันฝนตก7วันไม่หยุดด้วยหรือเปล่าคะ แม่หมอเห็นประเทศไทยมีหิมะตกอ่ะ เห็นมา3รอบละแล้วก็ขึ้นเฟซตลอดด้วยนะ น่าจะเป็นช่วงนั้นนะคะที่สภาวะอากาศมันเปลี่ยนไปอ่ะ มันเหมือนกับแกนโลกมันเอียงอ่ะเนาะพอมันเอียงแป๊บหนึ่งอ่ะ ทั่วโลกมันก็สั่นสะเทือนหมดไง พื้นดินแผนที่ประเทศไทยแผนที่โลกก็ถูกปรับเปลี่ยนไปทั้งหมด ประเทศไทยจากที่ร้อนน่ะก็กลายเป็นเขตหนาวหิมะไม่ได้ตกหนักนะตกแบบโปรยๆลงมานะคะ เห็นอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งนะคะจากที่ตาทิพย์แม่หมอเห็นนะ เนี่ยข้อ3หิมะตกหนักนานแบบพายุหิมะไปเลยไหมไม่ถึงขั้นพายุหิมะนะคะตกแบบปรอยๆนะ ข้อ4หิมะตกแบบรถสัญจรไม่ได้เลยไหมคะมันไม่เหลือคนสักเท่าไหร่อ่ะ คือมันแทบจะไม่เห็นคนนะ บ้านเมืองก็หลังจากนั้นดูบ้านเมืองก็ดูจะเจริญรุ่งเรืองดีอ่ะแต่มันไม่มีผู้คนไงนานๆจะมีรถสักคันหนึ่ง ก็เลยไม่แน่ใจว่ารถสัญจรได้ไหมมันสัญจรได้แหละค่ะนานๆวิ่งชิวสักคันหนึ่งอะค่ะมันคนเหลือน้อยมากมากๆเลย ข้อ5ช่วงฟ้ามืด7วันฝนตก7วันแบบไม่หยุดจะมีจริงไหมคะมีค่ะมี เพราะว่าฝนที่ตกเนี่ย เอามาล้างสารกัมมันตรังสีออกนะคะชะล้างเนาะเอาง่ายๆชะล้างออก ไม่อย่างนั้นนี่โอ้โหยิงยาวเลยไม่รู้เมื่อไหร่เลยนะแต่ถามว่าเฮ้ยมันตลอดไปเลยไหมก็ไม่มันก็ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะคะ ข้อ6ฟ้ามืด7วันฝนตก7วันจะมีช่วงนั้นจริงหิมะตกด้วยไหมคะก็วนอยู่คำถามเดิมนะต้องหลบภัยนิวเคลียร์ใต้ดินด้วยไหมคะหลบค่ะหลบอยู่ใต้ดินอย่างที่บอก ถามว่าใต้ดินมีอากาศหายใจไหมเฮ้ยใต้ดินเขาก็สร้างระบบ ให้มันหายใจได้อยู่แล้วค่ะไม่อย่างนั้นเนี่ย พวกองค์กรต่างๆที่เขาทำงานใต้ดินเนี่ยเขาอยู่ยังไงเนาะเขามีระบบไฟสำรองมีอะไรของเขาพร้อมนะคะแต่ถามว่าชาวบ้านอย่างเราๆเนี่ยโดยสร้างใต้ดินเนี่ยจะยังไงก็ แม่หมอก็ยังคิดอยู่นะคะว่าถ้าแม่หมอมีเงินแล้วทำทันนะแม่หมอก็คงจะต้องทำชั้นใต้ดินอยู่เหมือนกันนะคะ เนาะแต่ถามว่าอยู่ได้ไหมก็น่าจะอยู่ได้แหละค่ะก็เหมือนคนอยู่ในถ้ำนั่นแหละค่ะก็อยู่ได้ คนที่มีศีลนะจะรอดอันนี้บอกไว้ก่อน คนที่ไม่มีศีลทำชั่วมาน่ะคุณจะมีระบบป้องกันของคุณยังไงคุณก็จะไม่รอดเพราะว่าประตูนรกประตูอสูรมันเปิดหมดอย่างที่แม่หมอบอกใครไม่เคยเห็นผีใครไม่เคยเห็นอสูรแล้วอยากเห็นตอนนั้นคุณได้เห็นค่ะแต่เห็นแล้วคุณรอดหรือเปล่าไม่รู้อันนี้บุญใครกรรมมันนะเพราะแม่หมอไม่สามารถที่จะไปปกป้องทุกคนได้แต่คุณได้เห็นแน่ๆล่ะค่ะไม่ว่าจะหลบอยู่มุมไหนก็ตามถ้าคุณเป็นคนชั่วยังไงก็เอาไปเพราะว่า อสูรซาตานมีฤทธิ์เทียบเท่ากับมหาเทพสูงสุดนะคะเพราะว่าเขาเป็นร่างของมหาเทพที่เป็นร่างที่แยกออกมาในสภาวะที่เขาอยู่ในอารมณ์ที่โกรธมีโทสะอย่างมาก ดังนั้นอิทธิฤทธิ์เทียบเท่ามหาเทพหมายความว่าเขาสามารถจำแรงร่างเป็น พระพุทธองค์ได้จำแรงร่างเป็นองค์ไหนๆก็ได้แล้วหลอกล่อผู้คนให้เข้าไปวัดเข้าไปที่ไหนได้นะคะ แล้วนั่นอาจจะไม่รอดดังนั้นถามว่าอยู่ที่ไหนปลอดภัยดีล่ะบ้านตัวเองนะคะ ปิดประตูปิดอะไรให้สนิทนะคะไม่ต้องต้อนรับแขกคนไหนทั้งนั้นเพราะไอ้ที่ก๊อกก๊อกก๊อก เข้ามาหาคุณอาจจะไม่ใช่มนุษย์นะคะในเวลานั้นนะ คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะในสิ่งที่แม่หมอบอก แต่ถ้าถึงเวลานั้นแล้วมันเกิดจริงๆก็นั่นแหละค่ะบุญใครกรรมมัน ดังนั้นแม่หมอบอกว่าเวลาเนี้ย มันรักษาศีลทำบุญสั่งสมบุญให้กับตัวเองให้เยอะๆนะคะที่สุดแล้วศีลจะเป็นกำแพงป้องกันคุณได้ดีที่สุดนะปกป้องคุณได้ดีที่สุดรวมถึงคนที่คุณรักด้วยนะ ต่อไป ข้อ 7 ผลกระทบนิวเคลียร์ที่เหนือหรืออีสานได้รับ แค่กลิ่นไหมคะทำให้เราต้องหลบใต้ดินไหม มันส่งผลหมดทั่วโลกอะค่ะ ทั่วโลกไม่มีประเทศไหนยกเว้นนะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยประเทศนี้พระพุทธองค์อยู่แล้วจะยกเว้นได้เปล่า มันโดนทั่วโลกนั่นแหละค่ะ ดังนั้นหาที่หลบได้ก็หลบ สารกัมมันตรังสีมันไปทั่วอยู่ที่ว่า ลมมันพัดช่วงไหนประเทศไหนซีกโลกไหนโดนหนัก พัดไปทางไหนทางนั้นก็เยอะ ถามว่าประเทศไทยมีไหมมีอาจจะเบาบางก็ได้ เบาบางกว่าแถบอื่น แต่ถามว่ามีไหมก็มีอยู่ดีค่ะ ข้อ 8 เราต้องหลบใต้ดินบ่อยไหมคะ ประมาณกี่ครั้งคะ ประมาณกี่ครั้งแม่หมอก็มองว่า ถ้าซอมบี้มานะคะ ซอมบี้ก็ครั้งหนึ่งละ นิวเคลียร์มากับนิวเคลียร์แล้วก็ครั้งหนึ่งละ อย่างนั้นก็ต้อง2รอบละค่ะ ถามว่าซอมบี้เนี่ยมันไล่กัดใช่ไหม ก็อย่างที่บอกซอมบี้ จากตัววัคซีนและอาวุธชีวภาพ1 2ซอมบี้จากอาหารนะคะ แม่หมอเห็นกินพวกไก่แฮมเบอร์เกอร์ อันนั้นอะ กินเสร็จแล้วไล่กัดคน กัดคนแบบในหนังจริงๆนะคุณ นะ ต่างประเทศเขาสร้างห้อง ป้องกันซอมบี้ไว้นานแล้ว ประเทศไทยเราน้อยคนที่จะ ตื่นรู้ในสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้อะ คุณก็หาที่กำบังที่หลบภัยของตัวเองไว้นะคะ ข้อ 9 หลบใต้ดินยาวนานที่สุดกี่วัน ไม่รู้ค่ะว่ายาวนานที่สุดไม่ใช่วันน่ะ ต้องถามว่าเป็นเดือนหรือเป็นปีไหม ประมาณนั้นนะคะ คุณจะต้องเตรียมเมล็ดสำหรับเพาะปลูก หลังจากวันหนึ่งที่มันมีแสงอาทิตย์มาแล้ว ไอ้เมล็ดที่คุณเก็บไว้นะคะ ที่จะเพาะปลูก เริ่มธรรมชาติใหม่นะคะ ข้อ 10 นิวเคลียร์ทำให้ชั้นใต้ดินเราต้องทำพัดลมบวกกับจำเป็นต้องให้อากาศผ่านเครื่องกรอง ก็ใต้ดินก็อาจจะต้องทำให้อากาศมีการกรองอากาศที่ผ่านเข้ามาได้นะคะ อันนี้ก็แม่หมอก็ไม่เคยมีห้องใต้ดินนะ ก็ต้องไปปรึกษาคนที่เขาเคยทำห้องใต้ดินนะเขาทำยังไงอยู่ยังไงให้อยู่ได้เนาะ น่าจะมีเทคโนโลยีและการก่อสร้าง ที่สามารถที่จะอยู่ได้อะค่ะ ข้อ 11การเลือกอยู่ที่ล้อมรอบด้วยป่าจะช่วยกรองนิวเคลียร์ได้ไหม กรองได้เยอะค่ะ ที่ธรรมชาติกรองสารพิษได้พอสมควรอย่างบางคนอยู่ในถ้ำที่ลึกๆอ่ะแม่หมอว่าก็น่าจะปลอดภัยนะ ปลอดภัยจากสารนะคะ แต่ว่า จะปลอดภัยจากซอมบี้ไหม อันนี้ไม่รู้ จะปลอดภัยจากภูตผีและซาตานไหม อสุรกายไหม อันนี้ไม่แน่ใจอยู่ที่ศีลแต่ละคนละค่ะ ข้อ 12 ถ้าไฟดับเน็ตดับเราจะรู้ได้ไงว่าผลกระทบนิวเคลียร์ใกล้ถึงเราแล้วคุณดูข่าวสงครามเลยค่ะ ถ้าเมื่อไหร่มันทะเลาะกันมันตุ้มกันเมื่อไหร่คุณก็เตรียมหนีหาทางหนีค่ะ ให้เร็วที่สุดอยู่กับธรรมชาติแล้วคุณจะรอดนะคะ โอเคเนาะนี่ก็คือคำถาม 12 ข้อตามนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ แจ้งเตือนที่ Facebook ไปดูได้นะคะ Facebook นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ